ได้ไหม มันมีมันจะมีล็อกของมันอยู่
ประมาณ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านครับ
ไม่เห็นไม่ได้
อะไร
ใบแตก
วะ
ใบที่เกมใส่ปีที่แล้วนั่นแหละ ไอ้ที่ไปไทยของยายเจริญอ่ะ
เฮ้ย อันนี้สามมิตรนะเอ้ยนี่ตราช้าง
อืม
คือไม่เห็นได้มา
จูน่าระเบิดปะ ที่มือหรอ หายสีหายมั้งนี่ไม่เตะเลย
ใบผานแตกน็อตไม่ครบ โอ้น็อตขาดตัวดึง ใบนี้ห้าร้อยครับ ซื้อต่อจากเมอจอยยี่ห้ออะไรไม่รู้
เงา
จะเงาเนี่ย
มั้ง
น่าจะไถสีไฮมั้งเนี่ย
อืม
ฮะไม่ถึงนะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่เทอร์โบยังไม่ได้ใส่สปริงนะ
เออ
นี่ถามคนขับวะ
อ๋อนี่ครับ
โอ้
ไม่เกี่ยวพี่อะขับ
ไปตอนไหนไปขึ้นตอนไหน
ว่าบ่ายโมงอ่ะ ผมไปทำทาน
ทำรถที่จอดเสร็จยัง
แล้วไปฟังปุย
อ๋อ อ๋อเร็วๆหน่อยลูกพี่ เออ อีกยังไม่สุด ตัวนี้ก็หลุดแล้วเนี่ย น็อตมันบางแล้ว หลุดหายไปแล้ว
หัวหาย
อืม มัน เคยไปไถอยู่แปลงหนึ่ง น็อตหลุดหนอเกือบเสร็จแล้วหนอ <laughs> ใบผานหลุดเลยตบ ได้กลับบ้าน <laughs> มาซื้อน็อต แค่ว่าโซนหนึ่งแปด เอส พี ครับคันนี้ <laughs> ของใหม่ครับ โอ้ใบพัน สึกเร็วแท้ ยังไม่ถึงร้อยชั่วโมงนะถึงยัง
ยัง
ไม่ถึง แปดสิบหกชั่วโมง โอ้ ไปไถนายังไงมีแต่มอนเนี่ยฮะ มีแต่มอนเลยไปไถนา
ไป
หึ
นอนดูเฉยๆ
เอาไปนอนดูนะ
อันนี้มีแค่หมอนยังเปลยัง ไม่ได้เอาไป
ไปผ่านทวนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ประมาณแปดร้อยแหละตอนนั้นซื้อตัวนี้ เจ็ดร้อยหรือเปล่าเนี่ย ของตรางเงา
เออ
เอาให้แน่นนะ
เอาเสื้อจับอะ จับเสื้อเงี้ยแล้วเอาจับจับผานนะ
เออ เอาให้แน่นนะขับขับไปลุนหาลุนอ่ะ ไม่เสร็จงานอีกตายเลย <laughs> ต้องมาซื้อน็อตอีก <laughs> เสียเวลา เออเอาเอาเอา มีแรงแค่ไหนใส่ให้หมด
มันมันหมุนอะ พี่บีมมาช่วยหน่อยวะ
ฮะ อิชา เอาเอาเอาไหมเอาตัวไหมตัวไหม
เอาเอา
ไม่ออก
เอาถอดออกไม่ได้แล้ว ผานรุ่นนี้ก็ มือสองก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณสามหมื่นห้าครับ ประมาณนี้แหละ ของใหม่ก็อยู่ที่ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นหก ถ้าทุนบางนิดหนึ่งก็เอา มือสองครับ
เอาเอา
ออกไม่ได้
เอื้อ ถ้าทุนหนานิดหนึ่งก็ออกใหม่เลย ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนใบหมดไป ตัวนี้ชุดที่สามแล้วครับชุดที่สามแล้ว ชุดแรกมาก็
อ้อย
หมดชุดที่สองมาซื้อใส่อีกก็หมด ชุดนี้เพิ่งได้หนึ่งปีครับผม ก็อยู่ที่ประมาณชุดหนึ่งก็ได้อยู่สองปีครับ สองฤดูกาล แต่ใบคัดท้ายนี่ยังไม่เคย ไม่เคยเปลี่ยนนะ
จะหมดแล้ว
แตกสองอัน
สองวันแล้วครับ เอาผานตัวหนึ่งไปก็แตก ผานตัวนี้ไปก็แตกอีก มันเป็นหินเนี่ยตอนนั้นเนาะไม่เป็นไร
หิน ครึ่งหินครึ่งทราย ครึ่งบนน่ะไถไม่เข้าเลย เดี๋ยวจะเอาพันหกไปด้วย ไปลองดูแล้ว
<laughs>
จะไปยกร่องให้ เอาพันหกไปยกร่องก็เพนด้วย เอาพันหกไปก่อน
อ๋อ
น่าจะเหลือมั้ง
เสร็จยัง นั่นนะโอเคไหมแน่ใจไหม
ไม่ใจ
หืมใช่ไหม อันนี้มันไม่ค่อยเข้า ไม่เป็นไรโอเคแค่นี้แหละ สามตัว
อยู่
อยู่
ไม่ขาดหรอก
หืม
ไม่เหลือหรอก
เมื่อกี้ผมเชื่อมครับมัน มันขันน็อตไม่ออกครับเชื่อมครับดูครับแตกเลย ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก
นี่ถอดผาน
เอาถอดผานยังไง
ถอยมานะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันถอดผานออกครับ มือใหม่ <laughs> ถอดผานออกสูตรไหน โอ้ขับเกซี่เลยนะโอ้โห แรงเลย โอ้ สุดจัด <laughs> มสองครับแต่ตัวเล็กมากครับน้องคนนี้ โอ้โหให้เจอจึง <laughs> เอาใช้โซ่ก่อนดับแรก อ่ะ
เอ๊ะ ทำไมไม่อยู่อ่ะ
เอาไว้ฝั่งนี้หน่อยวะแค่มาข้างหลังหน่อย
ไม่ทัน
เออ เอามาฝั่งนี้หน่อย
เดี๋ยวยกก่อนแป๊บนึง
ตัวนิดนึง
ยกก่อน
เอาอันนั้นไปฝั่งนั้นเอออันนี้กับฝั่งนี้ เอาวาง เอาวางมา อ่าทำยังไงเอาเอาหมุนอะไรก่อน สลักล็อกนี่ผมหายหมดนะครับใส่ยังไงก็ไม่อยู่หรอก เพราะว่า ช่วงไถเนี่ยพวกหญ้าพวกอะไรมันมาเกาะครับมันก็หล่นหายหมด เออง่ายๆครับถอดผาน ถ้ารถยิ่งเก่ายิ่งถอดง่ายกว่านี้ครับเพราะว่าสลักมันหลวมหมดแล้วครับ บ้านดุงทั้งสามคันเลยนะครับ อันนี้ก็หก อ่าหกปีครับเจ็ดงวด จบเสร็จแล้ว มาโอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สั้นๆครับ สวัสดีครับ